สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำหมูสามชั้นหมักซอสเกาหลีนะคะซึ่งเรามาเจอซอสตัวนี้นะคะ เห็นในโลตัสก็เลยซื้อมา เราจะลองมาหมักดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าซอสโกชูจังนะคะ ใช้สำหรับหมักปิ้งย่างนะคะ เนี่ย เพิ่งทำครั้งแรกนะทุกคน เราจะมาดูกันเลยว่ารสชาติแล้วก็หน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าลองชิมดูนะคะ ลองชิมดูรสชาติของซอสนิดนึง โอเคนะ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นิดนึง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า หั่นหมู3ชั้นเลยจ้า ความบางความหนานะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน สำหรับนุชนะคะ นุชก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ คล้ายๆกับหมูกระทะนะคะ เพราะว่ามันจะได้ซึมกับซอสได้ง่ายกว่า แล้วก็ดีกว่า รสชาติเข้าเร็วนะคะ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็นำมาใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็เริ่มปรุงได้เลยนะคะ เริ่มจากใส่ซอสค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ซอสลงไปเลยนะคะ ตัวซอสนะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มอยู่แล้ว เราก็แค่ ใส่ซอสลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะทุกคน ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อมันชุ่มนะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อม แล้วก็ใส่น้ำตาลจ้า ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วก็ใส่ผงปาปริก้านิดนึง เพื่อความเผ็ดร้อนขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วเราก็ขยำขยำขยำเลยค่ะ ขยำให้ซอสมันเข้ากันกับเนื้อหมูของเรานะคะ ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะ สีน่ากินมากเลยนะทุกคน ดูจากสีแล้ว น่าจะโอเคอยู่นะ โอเค ขยำไปเรื่อยๆจนได้ ก็จะประมาณนี้ สีน่ากินมากเลย แล้วเราก็พักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15-30 นาที หรือตามชอบเลยค่ะ ถ้าหมักนานเนื้อมันก็จะกลมกล่อมนะคะ แล้วเราก็ จะย่างด้วยเนยนะคะ ทุกคน ย่างด้วยเนย เพราะว่าตัวเนยมันจะทำให้หอม ถ้าคนที่มีน้ำมันงานะคะ ก็ใช้ได้นะคะ น้ำมันงา มันก็จะทำให้หอมกว่านี้ เพราะแต่นุชไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ กลิ่นเริ่มหอมแล้วทุกคน กลิ่นโชยมาแตะจมูกของนุชแล้ว สีก็น่ากินมากเลยนะ อ่ะ กลับไปกลับมากลับไปกลับมา ให้มันสุกเร็วๆ เริ่มได้ที่แล้ว พอได้ที่แล้วก็เสิร์ฟได้เลยจ้า เป็นยังไงคะหน้าตา น่ากินมากๆเลยนะ เรียบร้อยแล้ว อันที่จริงนะคะ เราก็กินได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ นุชจะพามาทำซอสเพิ่มอีกทีหนึ่ง เครื่องปรุงก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า น้ำจิ้มรสเด็ด ซอสโกชูจังเหมือนเดิมนะคะ น้ำตาลเหมือนที่เราหมักเลยนะคะ ใส่น้ำตาล แต่ว่าเพิ่มเติมก็จะเป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นเพื่อความเผ็ดขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปสักช้อนหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้มันข้นหรือว่ามันเหนียวเกินไป แมงวันก็ตอมดีจริงๆ ไล่แล้วก็ไม่ยอมไป เนี่ย แล้วก็เพิ่มพริกเพื่อความเผ็ดแล้วก็ดูน่ากินนะคะทุกคน เนี่ย ใส่งาลงไปเพื่อความหอม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มหมูย่างซอสเกาหลีของเราวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟและทานได้จ้ะทุกคนเดี๋ยวเราจะตักให้ดู กินกับผักนะคะทุกคน ผักสด วันนี้ผักกาดขาวนะคะ ที่จริงก็กินกับผักอะไรก็ได้ ผักสลัดก็ได้นะคะ นี่เลย น่ากินมากๆเลยอ่ะ ห่อเลย แล้วก็เอาเข้าปาก
โอเคเลย รสชาติจะออกเค็มๆหวานๆ เปรี้ยวๆนิดนึง
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่เลยจ้า มันน่ามากเลยนะ อร่อยเหมือนกันอ่ะ เจ้า นี่นะคะ อร่อยอ่ะ เนื้อของหมูก็กลมกล่อมอยู่แล้ว แล้วมาเจอน้ำจิ้มแบบว่าเผ็ดๆหวานๆเปรี้ยวๆเข้ากันมากเลยอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า